ผลงานการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ อของลูกๆน้องช้อนเงิน พี่ตะวันพี่ต้าและก็ น้องอมอิ๋ม ไอ้น้ำลงนะครับ เราไม่ได้ถ่ายขั้นตอนครบนะครับเพราะว่าทำมาแล้ว แต่ว่าให้ดู ว่าขณะนี้ฝนตกนะครับ วันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกสาม น้ำไหลลงธนาคารน้ำใต้ดินที่เราทำสำเร็จ ตอนนี้ฝนตกมาได้ประมาณ สิบนาทีแล้วนะครับ แมกไม้ต้นไม้นะครับ บริเวณตอนนี้ฝนยังตกนะครับ เวลาสิบ หกนาฬิกา สิบห้านาที ฝนยังตกอยู่นะครับ สามารถรองรับน้ำฝน ที่ตกข้างบ้านนะครับ นี่ น้ำไหลสิบนาทียังไม่เต็มนะครับ ชี้โป้โป้ลูกธนาคารน้ำใต้ดินน้องช้อนเงินเขาทำนะครับ อ่าก็เก็บน้ำฝนตกได้ใช้พอดีเลย อ่าสุดยอดเลยลูก ชี้โป้โป้ลูกธนาคารน้ำใต้ดินน้องช้อนเงินเขาทำนะครับ อ่าก็เก็บน้ำฝนตกได้ใช้พอดีเลย อ่าสุดยอดเลยลูก